กันอีกที่หนึ่งจังหวัดค่ะคุณผู้ชมคะที่จังหวัดสุโขทัยเขาได้มีการเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะคะไปสัมผัสอากาศเขาบอกว่าไปชมบรรยากาศย้อนอดีตที่ศรีสัชนาลัยเป็นการเขาบอกว่าต้องนุ่งผ้าไทยแล้วก็ใส่เครื่องเงินเครื่องทองลายโบราณด้วยเพื่อที่จะไปชมวัฒนธรรมประเพณีรวมไปถึงวิถีไทยของคนสุโขทัยสมัยก่อนค่ะ ที่บริเวณอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยค่ะทางด้านของนายสุชาติทีฆสุขรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยได้ไปเปิดงานย้อนอดีตศรีสัชนาลัยนุ่งผ้าไทยใส่เงินทองลายโบราณประจำปี 2564 ซึ่งอำเภอศรีสัชนาลัยนะคะก็ไม่ได้มีการร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยจัดขึ้นถึงวันที่ 12 ธันวาคมนี้ค่ะเพื่อเป็นการอนุรักษ์แล้วก็สืบสานวัฒนธรรมประเพณีและวิถีชีวิตของคนไทยสมัยสุโขทัยของเมืองศรีสัชนาลัยให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้ไปสัมผัสบรรยากาศแบบย้อนยุคในช่วงวันหยุดติดกันหลายวันเพื่อไปร่วมย้อนอดีตนุ่งผ้าไทยใส่เครื่องเงินโบราณลายโบราณเที่ยวชมวิถีชีวิตของศรีสัชนาลัยแล้วก็การละเล่นพื้นบ้านด้วยค่ะ
ก็นอกจากการละเล่นพื้นบ้านแล้วนะคุณผู้ชมก็จะมีในเรื่องของการแสดงศิลปะวัฒนธรรมประเพณีพื้นบ้านศรีสัชนาลัยในอดีตนะคะเป็นหมู่บ้านวิถีไทยตลาดโบราณใครใคร่ค้าแฟชั่นโชว์ วิวัฒนาการผ้าพื้นเมืองจากอดีตการจนถึงปัจจุบันชิมขนมพื้นบ้านอาหารพื้นเมืองเวียนเทียนแบบทักษิณา วัดนะคะรอบวัดช้างล้อมเป็นการแสดงการเล่าเรื่องของเมืองศรีสัชนาลัยประกอบแสงแล้วก็เสียงนะคะในการเปิดเมืองสุโขทัยเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจตอบสนองในด้านของนโยบายของรัฐบาลด้านการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะที่สำคัญการสวมใส่ผ้าไทยเนี่ยเป็นการตอบสนองนโยบายของรัฐบาลในเรื่องของการสวมใส่ผ้าไทยใส่อย่างไรให้สนุกด้วย